อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในอนาคต แต่ให้กลัวอนาคตที่จะไม่เปลี่ยนแปลง โค้ชหนิงธณัฏฐสรณ์ พิกุลผลค่ะ หลายๆ คนมีความกังวลว่ายุคนี้เราจะทำอะไรดีที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะเราเองก็ไม่มีทุน ไม่เก่ง แล้วก็ไม่มีเวลา ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนิงเข้าใจเลยค่ะ เพราะหนิงเองเป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสมาโดยตลอด หนิงเคยเป็นพนักงานประจำในบริษัทโทรคมนาคมชื่อดังแห่งหนึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่พนักงานต้อนรับ ใช้เวลา 13 ปี ทุ่มเทให้กับงานประจำจนมีโอกาสก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งผู้จัดการ รายได้ตอนนั้น 4-5 หมื่นบาทต่อเดือน ซึ่งเป็นรายได้ที่มั่นคงมากค่ะ แต่พอเราเริ่มมีครอบครัว เรารู้เลยค่ะว่าเราไม่ได้ต้องการแค่เงิน แต่เรายังต้องการเวลา หนิงเลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำเข้ามาลองเป็นเจ้าของธุรกิจทำขนม ขายข้าว เปิดบิลเป็นตัวแทนขายของออนไลน์ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ เพราะเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย จนมีโอกาสได้มาเจอธุรกิจออนไลน์แพลตฟอร์มใหม่ หนิงเปิดโอกาสให้กับตัวเองรับฟัง จนเห็นจุดเด่นของการทำธุรกรรมบนมือถือแค่เครื่องเดียว มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมด้านความสวยความงามและสุขภาพ มีการลงทุนทางด้านการตลาดให้นักธุรกิจ และที่สำคัญปลดล็อกความกังวลให้หนิง ที่ไม่เก่ง ไม่ถนัดและไม่มีประสบการณ์ทางด้านออนไลน์ ด้วยการที่มีระบบสร้างนักธุรกิจที่สร้างกำไรหลักแสนถึงหลักล้านบาทมานับไม่ถ้วน มีการสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกลายเป็นมืออาชีพ เดือนแรกหนิงสามารถสร้างรายได้ได้มากถึง 50,000 บาท เท่ากับงานประจำ 13 ปีที่หนิงเคยทำมา เดือนที่ 2 เริ่มแตะรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน หนิงทำธุรกิจมา 4 ปีค่ะ ปัจจุบันมีรายได้ 300,000 บาทต่อเดือน สร้างกำไรได้มากเกือบจะ 7 ล้านบาท มีรถในฝัน BMW มูลค่า 2 ล้านกว่าบาท มีอิสรภาพทางด้านเวลาค่ะ มีโอกาสได้ไปทริปท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท 2-3 ทริปต่อปี และมีเวลาดูแลลูกและครอบครัว ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบไหน ให้ดูจากรุ่นพี่ในงานนั้นๆ ถ้าเขาทำได้ คุณทำได้แน่นอนค่ะ